สวัสดีครับ เพื่อนๆหลายคนคงจะ ซื้อกาแฟมาชงกินเองที่บ้านนะครับ ก็ บนหน้าซองกาแฟนะครับ เขาจะมี วันคั่วนะครับ เขียนติดไว้ แล้วคราวนี้ เพื่อนๆสงสัยไหมครับว่า วันคั่วเนี่ยมันมีผลยังไงกับรสชาติกาแฟ สมมุติว่าถ้าเรา ซื้อมา หลังจากวันคั่ว 1 วัน รสชาติกาแฟมันจะเป็นยังไง แล้วก็ถ้าร้านเขาบอกว่าให้รอ 3-4 วันหลังจากดีแก๊ส รสชาติมันจะเป็นยังไง แล้วถ้าเราปล่อยกาแฟทิ้งไว้โดยที่เรากินไม่หมด กี่เดือนมันถึงจะยังกินได้อยู่ วันนี้นะครับเราจะมาลอง ชงกาแฟ 3 แก้ว โดยที่ แต่ละแก้วนะครับ ก็จะมีวันคั่วที่แตกต่างกัน แก้วแรกนะครับ ก็จะคั่ว 1 วันนะครับ ส่วนแก้วที่ 2 ก็จะคั่วมาแล้ว 1 อาทิตย์นะครับ แก้วที่ 3 ก็จะคั่วมาแล้ว 2 เดือนนะครับ โอเคครับ อยากจะขอพูดถึงเรื่องแก๊สใน เม็ดกาแฟนะครับ ตัวแก๊สในเมล็ดกาแฟนะครับ มันเกิดขึ้นได้ โดยที่ ตอนเราคั่วกาแฟนะครับ มันจะเกิดปฏิกิริยาที่เรียกว่า ออกซิเดชันนะครับ จากการเผาไหม้ ปฏิกิริยานี้มันจะทำให้เกิด คาร์บอนไดออกไซด์นะครับ อยู่ในเม็ดกาแฟนะครับ แล้วก็ มันจะค่อยๆระเหยออกมาจากเซลล์กาแฟนะครับ ทีละเล็กทีละน้อยครับ โดยที่เขาว่ากันว่า ใช้เวลาประมาณ 2 วันนะครับ กว่าที่มันจะออกมาได้ประมาณ 40% แล้วมันก็จะค่อยๆหายไปตามกาลเวลานะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันนะครับว่า มือใหม่ เขาจะแยกออกไหมว่าแก้วไหนเป็นอะไร โอเคครับผม เชิญรับชมครับ โอเค ตอนนี้ก็มีกาแฟ4แก้วเหมือนเดิม โดยที่ แต่ละแก้วเนี่ย จะเป็นกาแฟที่คั่วมาแล้ว 1 วัน คั่วมาแล้ว 1 อาทิตย์ แล้วก็คั่วมาแล้ว 2 เดือน และอีกแก้วหนึ่งเป็นแก้วเป็นกาแฟหลอก
กาแฟหลอก
ใช่
หลอกยังไง
เอากาแฟอะไรไม่รู้มาชง
อะไรก็ได้ใช่ไหม
ใช่ แล้วจะให้บอกว่าชอบแก้วไหนมากที่สุดแค่นั้นแหละ
อืม
ไม่มีการทายอะไรทั้งนั้น แค่บอกว่าชอบแก้วไหนมากที่สุด แล้วเดี๋ยวสุดท้ายจะเฉลย
อืม
โอเคครับ เชิญแก้วไหนก่อนก็ได้ ระหว่างชิมไปก็ บรรยายความรู้สึกไปก็ได้
มีความ กินเข้าไปนึกถึงโอเลี้ยง ขมๆครับ
แก้ว A นี่ขม
อืม ไม่เปรี้ยว
ๆเหรอ
อืม เดี๋ยวต้องลองชิมแก้วอื่นดูก่อน อืม ขมๆทึบๆทึบๆอืม
อืม
อืม นี่กาแฟ
กาแฟตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกันใช่ไหม
เพียงแต่ว่าคั่วเวลาต่างกันแค่นั้น
อื ม อันเนี้ย ใสกว่าตัวนี้ แล้วก็เปรี้ยว
อืม
เปรี้ยวกว่า
อืม
อืม อืม ขอกลับมาชิมใหม่ เออ อันนี้ไม่เปรี้ยว แต่ตัวเนี้ยเปรี้ยวกว่า
อืม อืม
อืม
อืม
เปรี้ยวไปอีก พอๆกันแต่เหมือนตัวนี้จะขมกว่านิดนึง
เหรอ
ตัวนี้จะใสกว่า
อ๋อ
อืม
อืม
โอ้โห เปรี้ยว เปรี้ยวๆบางๆ ขอใหม่เลยค่ะ
อืม อันนี้ดีกว่าถ้าอย่างนี้อ่ะ
อืม อืม
ให้ตัดออกไปทีละแก้วจนเหลือแก้วสุดท้ายที่ชอบ
ตัดแก้วนี้ก่อนเลย
อืม
เพราะว่ามันแบบ มันเหมือน มันขม มันแบบ เขาเรียกว่าอะไร body หรือเปล่าหรืออะไร แต่รู้ว่ามันแบบ กินแล้วมันไม่เปรี้ยวอ่ะ แล้วมันก็ทึบๆ
อืม
มันไม่สว่าง
อืม
มันไม่ใบ เออประมาณนั้นอ่ะ
อืม
เออ
อืม
อืม
โอเคก็เหลือสามแก้วแล้ว
แก้วนี้มีความ เปรี้ยวแต่มีความหนัก มันเหมือนเรียงตามลำดับนะ เปรี้ยวหนัก เปรี้ยว อันนี้คือ เปรี้ยว เปรี้ยวสุดอ่ะ
เหรอ
อืม
อืม
สองตัวนี้คือเหมือนจะพอๆกันแต่อันนี้เหมือนจะใสกว่า
อืม
ชอบแก้วไหนเหรอ
อืม
อืม อืม
ตัดค่อยๆตัดออกก็ได้
มาวัดกันที่ความหอมนะครับ ตอนนี้คือแบบ
โอ้
เหมือนรสชาติพอกันแต่ตัวเนี้ย หนักกว่านิดนึง
อืม
อืม นี่เปรี้ยวปี๊ดเลย ขอเอานี้แล้วกัน มีหนักนิดๆแต่พูดถึงความหอมแล้วมันไม่ค่อยพุ่งอ่ะ
อืม
เหมือนแบบตอนจบตอนเราเรียกว่า
อืม
after taste นะ
อืม
เออ
อืม กาแฟที่ใช้ในวันนี้ก็คือ กาแฟ เมลัว
อืม
ฮันนี่โปรเซสคั่วอ่อน
เอาแยะตัวนี้อีกแล้ว
<laughs>
เออ
อืมชอบแก้วบีใช่ปะ
อืม
โอเคก็ เดี๋ยวแก้วบีนะ เดี๋ยวเรามาเฉลยกัน
ครับ
อ่ะมาเฉลยนะ
อืม
แก้ว แก้ว A เป็นกาแฟมั่วเอามาหล่อเออ
มั่ว มันก็คือเวทรวมเหมือนกันเหรอ
ไม่ใช่
อ๋อ
เป็นกาแฟ defect ที่เพิ่งคั่วเมื่อวาน
อ๋อ
แล้วก็คัด defect ออกมาแล้วก็เนี่ยเอามาผสมแล้วก็มาชง อืม ต่อไป
อย่าบอกว่าดีคงแล้วก็ยังมีคั่วเมื่อวานที่เป็นกาแฟดีอยู่เหรอ
ใช่ กาแฟที่คั่วเมื่อวาน ก็คือ แก้ว C
นี่
ใช่
อ๋อโอเค
เออ
อืม
แล้วกาแฟที่คั่ว ไปแล้ว1อาทิตย์
อืม
คือ แก้ว D
อืม
อืมส่วนแก้ว B ที่แกชอบคือกาแฟที่คั่วมาแล้ว2เดือน
ดีไหมอ่ะ
ฮะ
การที่มัน
มันก็ดีเออกาแฟคั่วอ่อนมันยังอยู่ในเล้งที่กินได้อยู่
อืม อืม
อืม เออ ก็อายุประมาณเนี้ย2 เดือนแต่ถ้าหลังจาก3
อืม
เดือนไปแล้วก็ มันจะ รสชาติก็จะเฟื่อนกว่านี้แหละ คือไม่ใช่ว่า เฟื่อนผู้ผิด รสชาติมันจะไม่มีแล้วอ่ะเออมันจะคล้ายๆกับว่าเรากินผงอะไรสักอย่างแล้วราดน้ำลงไปอ่ะมันจะไม่มีความเป็น
อืม อืม
คาเฟอีนกาแฟเพราะว่า
อืม
ไอสารระเหยหรือว่าสารตกตะกอนอะไรพวกนี้มันระเหยไปหมดแล้ว
อืม
อืม ส่วน C เนี่ย
อืม
มัน ยังไงนะที่คั่วมาแล้ว1 วัน
คบมาแล้ว1 วันเหรอ
ใช่
เปรี้ยวแต่ว่า
อืม
มีความหนักกว่าตัวนี้นะตัวนี้คือเปรี้ยวและใสเลยอะ
อืม เหรอ
คือแบบอืมแล้วเปรี้ยวแบบเปรี้ยวพุ่งอะ
อืม อืม
อืม
คือ flavor มันยังชัด ด้วยความที่คาร์บอนไดออกไซด์มันออกไปหมดแล้วเหลือแต่แบบ
อืม
สารตัวละทำละลาย ที่อยู่ในเม็ดกาแฟใช่ไหมอืม
อืม อืม
มันก็เลยแบบมีอะไรครบกว่า
อืม
แต่แก้ว B นี่คือแกชอบเพราะมันใสอะ
ไม่
เหรอ
ชอบเพราะว่า เขาไม่ชอบเปรี้ยวมากไง
อ๋อไม่ชอบ
ชอบมี body นิดๆขมนิดๆแล้วก็เปรี้ยวแต่ตัวเนี้ยด้วยความที่มันเปรี้ยวพุ่งแล้วมันใสก็เลยไม่เลือกมันอะไรเงี้ย
อ๋อ อืม อ๋อ
อืม
เออ ชอบกินของเก่า
เอามันปี๊ดแล้วลองชิมดูดิ
อ่ะจริงดิ
เอาลองชิมดู
โอ้ คือที่มันปีนี่เพราะว่าใช้ V60 ชงไง
เออ คือมันดึงความเปรี้ยวของมันดึง character ความ
อืม
เปรี้ยวที่ชัดของมันมาใช่ไหม
ใช่
แต่ด้วยความที่เขาแบบอาจจะไม่ชอบ
อืม
ด้วยความมันใสได้มั้ง ใสเกินไปหรือเปล่าเขาก็เลยไม่เอาอะไรเงี้ย
อืม อ่ะ แก้ว แก้ว B กับแก้ว D เนี่ย
อืม
อันนี้ใสกว่า
อืม
เปรี้ยวกว่า
อืม
อันนี้มันจะออกเป็นรส กลายเป็นถั่วๆไปแล้ว
อืม
มันจะเหมือนแต่มันเหลือ
มีมันถั่วๆอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วมันมี
เออเหลือ จะเหลือแต่ไฟเบอร์
เปรี้ยวนิดเปรี้ยวเปรี้ยวหน่อยๆอย่างเงี้ย
อืม
อืม
อืม แต่แก้ว C ที่คั่วมาแล้ว1 วันนะ
อืม
มันจะมีความรู้สึกซ่าๆอืม
อืม
ฝุ่นๆ ซ่าๆเออมันจะมีความรู้สึก
เฟื่อนด้วยเหรอ
ฝุ่นๆอยู่ไม่ใช่เฝื่อนๆไม่ใช่ขมๆอ่ะ อืม ลองเทียบสองแก้วนี้ดิ
ก็แตกต่างกันดีอันนี้ก็ใสแล้วเปรี้ยว
ไอ้ ใช่เออใช่ใช่
เด่นอ่ะ
เออ นี่แหละคือข้อแตกต่างระหว่างการคายแก๊ส
อืม อืม
อืมถ้าคายแก๊ส1 อาทิตย์อะรสชาติมันจะสว่าง แล้วยิ่งทิ้งไปนานๆปุ๊บใช่ไหม ก๊าซที่อยู่ในกาแฟมันก็ระเหยออกไปเรื่อยๆจนแบบในที่สุดมันก็เหลือแต่ เนื้อมันอะ ที่เป็นไฟเบอร์อะแล้วเวลาเราชงมามันก็จะเหมือนกับถั่วประมาณนั้น
อืม อืม อืม
ไม่เชื่อลอง
อืม
ไปหากาแฟเก่าประมาณปีหนึ่งมาชงดูอะมันจะเหมือนแบบเรากินถั่วต้มอะ
อืม
เพราะมันเหลือแต่ไฟเบอร์
แต่ตอนแรกตะกี้นี่กินแบบไม่รู้สึกหอมอะไรเลยแต่เหมือน ทิ้งไว้นานๆแล้วมากินเนี่ย อืม
โอเคนะครับ คลิปนี้ก็สรุปได้ว่า กาแฟ ถ้าเราดีแก๊สแล้วประมาณ1 อาทิตย์น่ะ
อืม
ก็ กินอร่อยแหละ
อืม
2 เดือนก็ยังกินได้แหละ
อืม แสดงว่าเขาชอบกาแฟที่กินได้
แต่
อย่างน้อยก็ตัดอันที่เป็น defect ออกไปว่า
อันเนี้ยรู้เรื่องแสดงว่าโอเคมาถูกทาง <laughs> แต่ตอนนี้รู้แล้วใช่ไหมว่ากินกาแฟแบบ
เอาวิวลองชิม มันแบบมันกึกอะมันแบบ มันเอาจริงๆมันกินได้แต่คือมันไม่ขนาดนั้น
มันเป็นเม็ดแครกเกอร์ไงมันเป็นเม็ดด้านๆแบบเม็ดกาแฟที่ด้านๆเม็ดกาแฟหักเม็ดกาแฟหู
มันกินได้แต่มันแบบ
ช้าง
มันแบบ
เขากินไม่ได้เลย
มันปิดอะแบบ
มันทึบเลย
เออใช่มันแบบอย่างกินอันนี้มันแบบโอ้ยมันมีความสว่างแง่มันไม่รู้อะบอกไม่ถูกเออ
ครับอันนี้แหละ คือของที่เราต้องคัดทิ้งนะคือ defect ทั้งหลายเนี่ย
อืมอืม
โอเควันนี้ ก็ขอขอบคุณ สำหรับทุกท่านนะที่ติดตามชมนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิป นี้ มี เนื้อหาสาระดีก็ฝากกดติดตามช่องเนาะแล้วก็ฝากกด like เพจของเราด้วยนะครับ Jitpan Cafe แล้วก็ฝากร้านใน Shopee ด้วยนะครับ Jitpan เหมือนกัน โอเคนะครับสำหรับวันนี้
อืม
ขอบคุณมากครับ